ถ้าหากยังไม่พร้อมพระอาจารย์ก็จะยื้อเวลาไปแบบนี้จากที่เราจะมีเวลาในการเรียนรู้ชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงก็จะเหลือเวลาน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ พี่เลี้ยงลุกขึ้น น่ารักมากอ่ายืดตัวให้ตรงพี่เลี้ยงครับ นักเรียนของนายดวงตาขึ้นมานะครับพร้อมแล้วพระอาจารย์ถึงจะปล่อยให้ไปเรียนรู้ได้ ครับ อ่าพี่เลี้ยงตามแถวครับ
ถวายความรู้ให้กับสามเณรทุกรูปนะครับที่ได้เดินทางมาในวันนี้สถานที่ตรงนี้คุณแม่คมคายหรือคุณแม่โยมคมคายนะครับได้จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ทันสมัย นะครับวันนี้ ได้มีเจ้าหน้าที่ได้จัดเตรียมห้องกิจกรรมต่างๆไว้ให้ถวายความรู้ให้กับ ลูกเณรทุกรูปนะครับสถานที่ตรงนี้เป็นศาลากลางหลังเดิมหลังเก่าลูกนั้นมีความเป็นมามีของพระองค์ท่านนะครับเป็นห้องทรงงานที่ทางท่านนายกได้สร้างขึ้นแล้วก็ถวายแด่พระองค์ท่าน ในขณะที่ท่านเดินทาง
เพื่อเป็นการเปิดโลกทัศน์ให้แก่เหล่าสามเณรต้นกล้า ทางอุทยานการเรียนรู้จังหวัดมหาสารคาม เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ทันสมัยอยู่ใจกลางเมือง โดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารมาเป็นเครื่องมือในการพัฒนาเสริมสร้างทักษะและองค์ความรู้ให้กับเยาวชน นิสิต นักศึกษา และประชาชน รวมทั้งเหล่าสามเณรต้นกล้า ที่อยู่ในวัยของการศึกษาหาความรู้ และทางอุทยานเรียนรู้จังหวัดมหาสารคาม ได้เตรียมสถานที่ไว้รอต้อนรับ อาทิ ห้องอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ห้องท้องฟ้าจำลอง ห้องหนังสามมิติ ห้องสมุดมีชีวิต ห้องหุ่นยนต์ และเข้าชมห้องทรงงาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับต้นกล้าแห่งธรรมตัวน้อย ผู้กำลังศึกษาหาความรู้ เสริมสร้างประสบการณ์เป็นอย่างมาก
ห้องหุ่นยนต์
ขอถวายการต้อนรับแด่พระอาจารย์ดรมหาอ้ายธีรปัญโย พระคณะวิทยากร พระพี่เลี้ยง ลูกๆเณร ทุกๆท่านค่ะทุกๆองค์ค่ะทุกๆรูปค่ะ วันนี้ คุณแม่ดร.คมคายอุดรพิมพ์ ดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจอย่างมากเลยทีเดียวนับเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ที่ได้มีโอกาสได้ต้อนรับ ลูกๆเณรในวันนี้ค่ะและปีนี้เป็นปีที่สามแล้วที่คุณแม่เป็นโยมอุปถากปีนี้เป็นปีที่สามแล้วที่คุณแม่ได้รับลูกเณร มาที่อุทยานการเรียนรู้ซึ่งลูกเณรคือต้นกล้าในนาบุญปีที่สองเนี่ยลูกเณรจะมีจำนวนมากเลยทีเดียวจำได้ว่า ลูกเณรเข้าไปในห้องนิทานสานฝัน ห้องสมุดมีชีวิตได้ไปถ่ายภาพ แล้วก็ภาพนั้นสื่อออกไปทั่วประเทศเลยทีเดียว และภาพนั้นก็เป็นภาพที่ติดตราตรึงใจอยู่จนเท่าทุกวันนี้ในสื่อต่างๆและปีนี้เป็นปีที่สามค่ะที่ได้ถวายการต้อนรับลูกๆสามเณร และ ลูกๆสามเณรจะเป็นต้นกล้าในนาบุญจะเป็นต้นกล้าที่สืบทอดพระพุทธศาสนาต่อๆไปห้องเรียนที่เราจะเรียนกันในวันนี้เรามีห้องนิทานสานฝัน มีห้อง หุ่นยนต์ มีห้องมิติเป็นอย่างไรต้องใส่แว่นตาดูด้วยนะปีหนึ่งนะคะจากที่ของจริงค่ะและอีกหลายๆห้องนะคะไม่ว่าจะเป็นห้องนิทานสารค่ะและห้องส่งงานของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาค่ะก็ขอถวายการต้อนรับ
คุณแม่ยืนพนมมือรับพรที่ตรงนั้นแล้วก็ญาติโยมทุกคนนะนั่งรับพรเบื้องต้นจากลุงเณรก่อน ภาวันตุสัพพมังคลัง ขอสิ่งอันเป็นมงคลทั้งปวง จงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดา จง อนุภาเวนะ ด้วยอนุภาพ ด้วยอนุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สวัสดี จงมีแก่ท่าน ลูกเณรสาธุดังๆสามครั้งครับ
ด้านบนนะคะจะมีห้องพิพิธภัณฑ์เมืองมหาสารคามนะคะซึ่งนะคะ ที่แม่เนนั่งอยู่ตรงนี้เลยนะคะคนสวยตรงนี้นะคะก็เป็นกลุ่มที่สองนะคะส่วนกลุ่มที่สาม เดี๋ยวพี่เทียบ
อันนี้เราก็จะสั่งมันได้ให้มันเดินหน้าถอยหลังอะไรอย่างนี้ก็ได้ เราก็ค่อยป้อนโปรแกรมคอมพิวเตอร์มันเข้าไปข้างใน แต่ฐานมันแต่ฐานมัน ต้องให้พระอาจารย์พามาวันหลัง
วัฒนธรรมนับถือแล้วก็สร้างสรรค์ที่ แล้วก็จาก จุลพระจุลจอมเกล้าโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จ่ายให้กับเจ้าเมืองกรุงเทพที่ต้องมาทะเลาะกันเราต้องรักชาติครับเปิดอาคารหลังนี้เมื่อปีสองสี่เก้าแปดจังหวัดตราแต่ละจังหวัดจะมีสัญลักษณ์ไม่เหมือนกันอันนี้คือต้นไม้ของเราจะเป็นต้นไม้ใหญ่ไหม
นี่ครับท่านผู้นำครับลูกของดร คมคายแล้วก็ยิ่งยศอุดรพิมพ์อูคูเลเล่นะครับอูคูเลเล่เล็กๆกีตาร์เล็ก ได้ครับตรงนี้ก็จะเป็น ห้องเรียนกลองนะครับได้ได้เล็กได้ เออ อ่าอยากอยากจะฟังอะไรครับอยากฟังตอนนี้
ผีอีกแล้วนี่ เล่นเกม โอ้สีสมัครไหม นี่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 บอกเขาสมัครไหนโอเคอ่าไปแล้วเห็นไหมเราเห็นมั้ย เห็นสโนว์มั้ย
ขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนหกปีจอถึงพระวาจาว่า เราเป็นโลกที่สุด ขนาดใหญ่ และเสด็จประพาสอุทยาน ครั้งนั้นพระองค์ได้ทอดพระเนตรเห็นแก่การเจ็บและตายได้ ดังนั้น